ในเซสชันนี้เราจะทำงานกับจิตภายใน คุณจะใช้จิตนี้ในการเห็น คุณจะใช้จิตนี้ในการเดินทางย้อนอดีตชาติ และ connect กับ Higher Self ของคุณ ข้อมูลทั้งหลายในทุกๆชีวิตที่คุณได้เคยเกิดมา ได้ถูกเก็บบันทึกไว้แล้ว มันได้เก็บไว้ในรูปแบบของความทรงจำ ซึ่งเก็บอยู่ภายในจิตของคุณ คุณสามารถเห็นภาพด้วยจิตภายใน คล้ายๆกับเวลาที่คุณนอนหลับแล้วฝัน คล้ายๆกับการดูภาพยนตร์ชีวิตของตัวคุณเอง และคุณก็รู้ว่าที่คุณดูนั้นคือตัวคุณ เอาละ เมื่อพร้อมแล้ว ขอให้คุณหลับตาลง ปล่อยใจให้สบายสบาย รู้สึกผ่อนคลาย ขอให้คุณใช้จินตนาการเห็นหรือรู้สึกถึงนกสีแดง เห็นดอกไม้สีเหลือง เห็นรถสีฟ้า เห็นหมาและแมว เห็นต้นไม้ที่เต็มไปด้วยใบไม้สีเขียว มีลมพัดใบไม้ไหวไปมา นี่คือส่วนของจิตที่เราจะใช้มันในวันนี้ นี่คือจิตส่วนที่สามารถเห็นภาพและบันทึกความทรงจำ นี่คือจิตส่วนที่ยังคงทำงานแม้ในขณะที่คุณนอนหลับ เพราะว่านี่คือส่วนที่เป็นคลังเก็บทั้งภาพและสัญลักษณ์ต่างๆที่ เราเชื่อมโยงกับมันอยู่ทุกวันในความฝัน ภาพที่เราเห็นมันเหมือนกับภาพในความฝัน ที่เรามีประสบการณ์อยู่ทุกวัน ดังนั้นเราจะนำมโนภาพจากจิตส่วนนี้มาใช้งาน ในขณะที่จิตเข้าสู่ภวังค์เวลานี้ ขอให้คุณปล่อยใจให้สบาย และปล่อยวางความคิด ความกังวลทั้งหลาย ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราทำกระบวนการในวันนี้ ขอให้คุณปล่อยวางความคิด ความกังวลใจให้หมดสิ้น จะมีเพียงความรู้สึกปลอดโปร่ง เบา สบายใจ ที่กระแสแห่งความผ่อนคลาย ไหลแผ่ไปทั่วร่างกาย และเมื่อกระแสแห่งความผ่อนคลายนี้เคลื่อนไป ถ้ามีบริเวณใดของร่างกายที่รู้สึกตึงเครียด มันจะคลายออกไป คลายออกไป ปลดปล่อยมันไป ปลดปล่อยมันไป ปล่อยให้หมด ปล่อยให้หมด จนไม่เหลือ บัดนี้ใจของคุณรู้สึกโล่ง โปร่ง เบา สบาย จิตของคุณได้พักผ่อน คุณรู้สึกสุข สงบ และสบาย นี่เป็นโอกาสพิเศษที่น้อยคนนักจะได้มี ที่จะได้ปลีกเวลาจากภารกิจประจำวัน ที่จะได้เพียงแค่ผ่อนคลาย และไม่มีอะไรต้องคิดเลย ดังนั เมื่อคุณได้มีโอกาสนี้แล้ว ก็จงใช้สิทธิ์นี้ให้เต็มที่ จงสนุกไปกับประสบการณ์นี้ และจำไว้ว่าเมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณจะรู้สึกยอดเยี่ยมมาก ร่างกายจะสดชื่น เหมือนกับว่าคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่ม และทุกๆครั้งที่คุณทำกระบวนการเช่นนี้ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก และโปรดจำไว้ว่า ถ้าหากมีเสียงอะไรก็ตามในห้องนี้ หรือข้างนอกห้อง เสียงเหล่านั้นจะเป็นเพียงเสียงธรรมชาติ เป็นเสียงที่รื่นรม ที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย และเข้าสู่ภวังค์ได้ลึกยิ่งขึ้น และตอนนี้ขอให้คุณจินตนาการถึงพีระมิด พีระมิดที่เต็มไปด้วยแสงสีขาว เป็นพีระมิดสีขาวสว่างไสว งดงาม มันเปล่งแสง มันเปล่งประกาย ระยิบระยับ ให้คุณพาตัวเองเข้าไปอยู่ภายในพีระมิดนี้ บัดนี้พีระมิดแห่งแสงสีขาว ได้ครอบคลุมร่างกายคุณโดยรอบหมดทุกด้าน ทั้งด้านบน ด้านข้าง และด้านล่างด้วย พีระมิดนี้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยให้คุณ แสงสีขาวเป็นพลังที่ทรงอานุภาพ มันจะปกป้องคุณให้ปลอดภัยจากทุกสิ่ง มันจะโอบรอบตัวคุณตลอดเวลาที่เราทำกระบวนการนี้ คุณรู้ดีว่าเมื่อคุณอยู่ในพีระมิดนี้ คุณได้รับการคุ้มครอง คุณปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ คุณรู้ดี และคุณสัมผัสได้จริงๆ เป็นความรู้สึกที่ดี ดีมากๆ เลย ตอนนี้ให้คุณจินตนาการถึงสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดในโลก เป็นสถานที่ที่ไหนก็ได้ ที่คุณคิดว่ามันสวยงามที่สุดในโลกนี้ ที่คุณมีแต่ความสบายใจ และไม่มีความกังวลใดๆ อาจจะเป็นในป่า อาจจะเป็นริมทะเล อาจจะเป็นท้องทุ่งหญ้ากว้าง ที่ไหนก็ได้ ที่คุณคิดว่ามันสวยงามและสงบสุข